สบายดีป้าลุงสบายดีมาสุขุสุคนสมองสุบอด บอกกันอีกแล้วก็เบาจอยบ้านนาป้าลุง
โอ้ย
จะเป็นชงคือ
สบายดีป่ะลุงสบายดี บ่ไหวป่ะลุงเอ้ยโซมแฮงหลังจากที่อัน
แม่ใหญ่ก็บ่ได้ไปงาน แจกซ้ำป้าลุงเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็
เพิ่นเขาสโลม บ่ได้ไปงานแจก
มื้อนี้เนาะก็มื้อกะเกียมงานแจกน้องชายป่ะลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็
มาเผาเพิ่นเขาสโลม เพิ่น
มาแต่
เมื่อยเพิ่น
สมมาแม่ย่าน้องมวยแล้วก็
เพิ่นจน
ลงเลยป่ะลุงเอ้ย
เมื่อย
พาลูกพาเมียมื้อวานนี้เดินทางไกล
ยังเหลือบ่หลายปานใดป้าลุง ทงสลมก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะราคาเท่าไหร่บ่ขวัญ
ราคาก็สิประมาณ
เจ็ดสิบพัน
สามร้อยบาทป่ะลุงเอ้ย
สามร้อยบาท
หมอควรก็ให้หมอบ้านนอกหรือว่าหาเพิ่นนั่นแหละป่ะลุงให้เพิ่นมาใส่ให้ ร่างกายเราบ่ค่อยไหวปานใด หลังจากที่อั่นไปซอยงานซอยการนั่นงานแจกของน้องชายงานแจกข้าวเพิ่นเนาะ
เบิ่งลูกชายปะลุง
โซมแฮงป่ะลุงเอ้ย
ลูกชายนอนเผา
ลูกชายก็มานอนเผาคือกันมื้อนี้
<laughs> โอ้ยเลี้ยแล้วนี่นาเพิ่นคืออึ่งน้อยนี่ อึ่งน้อย เอ้ยเป็นตาสั่งแท้เด้ เสียงนอนคือคือ
จั่งใดก็สบายดีเด้อป่ะลุงเด้อ
โอ้ยขี้ซบเหลี่ยมมองๆนอนเผาพอวะโล ทาปดสโลมบ่ แม่ใหญ่ก็บ่ทันได้ไปบ่รู้ว่าสโลมหมดจังสิไปว่าซะ
นั่ง
สโลมหรือว่าน้ำเกลือหั้นแหละป่ะลุงเอ้ยเนาะ
เผาเพิ่นแล้ว
น้ำเกลือผสม ยาวิ
ยาวิตามิน
วิตามินปะลุง ยาบำรุงเลือดนั่นแหละ
เฮาก็เข้าเข้ามานี่ประมาณจักโมงน้องมวย
ประมาณหกโมงแลงปะลุง
ห้าโมงกว่าเกือบเข้าหกโมงพู้นแหละ ให้หมอบ้านนอกเพิ่นมาเข้าให้ หาเพิ่นป่ะลุงเอ้ย
สำหรับบางคนก็ถ้าบ่เคยใส่สโลมปะลุงอาจสิช็อกได้เด้อเพราะว่าอันนี้ก็อากาศมันก็หนาวอยู่พอสมควรเพราะว่าฝนตกมื้อนี้ ผดังหาก็เช้าห้องหาก็เปิดโทรศัพท์ได้ปะลุงเอ้ย
พายุเข้าป่ะลุงเอ้ย ฝนตกมื้อนี้
สังเกตเบิ่งแข้งขาปะลุง เห็นแต่กระดูก
ยัง
สังเกตเบิ่งอันนี้ คือ
ยังแต่กระดูกบ่
คือข้อนกเจ้านี่
เออ เจ้าก็มาบ่ถ่ายคักถ่ายแน่ล่ะ
เหมือนกอดขอนไม้อยู่ในห้องนอน
เจ้าก็ให้ เจ้าก็ให้ป่ะลุงเบิ่งคักเบิ่งแน่ล่ะ ข้อยก็อายเพราะข้อยได้เฮ้ย
จะมันคือ
งานนี้น่าสิบ่รอดดอกป่ะลุงเอ้ย ร่างกายเราบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเขต เขตผ่าตัดมาผ่าตัดไส้ติ่งปะลุง แล้วก็ทรุดโทรมมาเลย อีกอย่างบางคนก็ เฮ็ด หลายเฮ็ดงานเนาะหรือว่า หาถ่ายคลิปให้ปะลุงเบิ่งหั้นแหละ ก็เพื่ออยากให้ได้คลิปดีๆให้ปะลุงเบิ่ง
เอาตรงๆก็คือเพื่ออยากได้เงินมาใช้
จนมื้อนี้
ชีวิตประจำวันปะลุงเอ้ยเพราะว่ามันเป็นงานเฮาเนาะ
เพื่ออยากให้ปะลุงนั้นได้เบิ่งได้ชมเนาะแล้วก็ อยากให้เห็นวิถีชีวิตของบ้านเราปะลุงเอ้ยว่าเป็นจั่งใด
มาถ่ายให้คนป่วยก็อย่างซี้แหละปะลุงเอ้ย
ใครแต่ลูกชายเพิ่นมานอนเฝ้าปะลุงมื้อนี้
กูอิงเฮ็ดว่า มันก็อยากป่วยจังซี้แหละ อืม
เพราะว่า งานน้องชายก็เริ่มมาแต่ผู้ปะลุงเอ้ยจักแม่นจักมื้อสามมื้อบ่ สามมื้อเราก็บ่ได้อยู่บ่ได้นอนเนาะ
จักคืนแหละ
ทรุดโทรมมาเลย
ไปก็สาม
ตั้งแต่อั่นเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเสียน่ะประมาณหกมื้อเลย นะแม่
แต่มื้อวันพฤหัสบ่
วันบ่
วันคานบ่
เออวันคาน
แม่นเพิ่นเสียวันคานปะลุงเอ้ย
อืม
มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์
วันคานพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ห้ามื้อ
อืมหามื้อ
ห้ามื้อนี้
หามื้อก็ มื้อหกเพิ่นสิตั้งแจก
มื้อหกตั้งแจกปะ
มื้ออื่นเนาะตั้งแจก
อืม
ลุงเอ้ย
หรือว่าเก็บดูกเนาะ
เฮ็ดดูตั้ง
วันคานถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยใส่บาตรหยาดน้ำแล้วก็แยกทางกันปะลุง
แจก เออวันคานเป็นมื้อใส่บาตร
ก็สิได้พาน้องมวยเพิ่นเมือเมือบ้านเมือ เมือสมมัสมา พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อาโบเพิ่นเสียมื้อพอดีมื้ออั่นเอาพระลงในบ้านปะลุงว่าสิเอาพระลงก็บ่ได้เอาลงเลย เพิ่นเสียนั่น ตอนแลงวันหยังตอนแลงวันคานวันจันทร์เนาะแม่ เนาะแม่นบ่
วันจันทร์นอนไปนอนคาน
วันคาน
ตอนแลงวันคานบ่
เออตอนแรงวันคาน
อืม
วันพุธวันพฤหัสก็เอาเพิ่นลง
วัน อืมวันวันพุธน่ะเป็นเอาพระลงเลยเนาะคือจั่งว่า
วันคานน่ะเสีย บ่ได้เอาลง
แล้วก็บ่ได้เอาลงซ้ำ
บ่ได้บ่ลงมันมีมันมีคน
อืม
เพิ่นเสีย
ตายอยู่หน้าบ้าน
ปกติน่ะวันคาน น่ะเอาพระลง พอดีน้องชายเพิ่นเสียแล้วก็บ่ได้เอาลง
ถ่าย ถ่ายรูปจั่งซี้ คือน้องว่าคิวนอมดมก้นพ่อ
วันพุธก็บ่ได้ลงแต่วันพฤหัสจึงเป็นมื้อเอาขอเอาของลง
น้องมวยเพิ่นก็สิบ่ค่อยรู้ปานใดเพราะว่าเพิ่นอยู่เรือนปะลุงเอ้ยเอาลูกชาย
เอาลูกชายมานี่อาทิตย์หนึ่งแล้วปะลุงเอ้ยเอาผู้เดียวไปใหญ่บ่ได้เปลี่ยนเลย
ส่วนบ่าวขวัญกับยายพ่อใหญ่
จนเป็นวิ่ง
สามคนบ่าวขวัญยายกับพ่อใหญ่นี่ไปประจำอยู่พู้นแหละปะลุงเอ้ย
จำอยู่เฮือนน้องแหละหลานเฮ็ดอะไร
อยู่เรือนน่ะ หลานพู้นแหละ เรือนน้องชาย
แม่ใหญ่เพิ่นก็ไปรับของผากหรือว่าของมาหมู่มาแจกมาอันของหมู่มาทานนั่นแหละปะลุงเอ้ย
ว่าไปได้จั่งใดว่าของฝาก
ของผากเข้ามามุงมาทาน
อืม
หลับของ
รับของหมู่ของทานหรือว่าประกันภัยหั้นแหละ
หลับของหมู่ของทานเพิ่นบ่มีไผ
ถ้าคนตายบ้านเราเพิ่นสิช่วยเหลือข้าวปะลุงเอ้ยเรือนกิโล เรือนหนึ่งกิโลหนึ่งข้าวสารเนาะ
เฮือนหนึ่งหัวห้าพัน
แล้วก็เงินอีก หัวห้าพัน หรือว่าหัวซาวบาทหรือยี่สิบบาทนี่แหละปะลุงเอ้ย
หลายคนก็คอมเมนต์เนาะถ่ายคลิปแต่ละเทื่อก็ ว่าให้ใส่น้ำเกลือให้ตากล้องแหน่ว่ะ ก็ใส่แล้วปะลุงเอ้ย แล้วก็หลังจากใส่แล้วก็สิ ทยอยอันโอ้ยว่าทะลอยทยอยบ่ถูก ฉีดยาไปมื้อละเข็มปะลุงเอ้ยบัดนี้ ยาบำรุง
พอได้มีเหือมีแห้ง
กินข้าวแซ่บ
บำรุงตัวเองปะลุงเอ้ยย้านน้องว่าคีมเพิ่นนั่น บ่มีพ่อ
บ่ยาก ถ้าว่าแนวนี้น่ะบ่ยาก
บ่ยาก ย้านน้องมวยเพิ่นนั่น เป็นหม้ายปะลุงเอ้ย ก็เลยเข้าสโลม
เรื่องนี้บ่ยากเนาะลูกหล่ะ
ลูกชายเพิ่นก็มานอนเฝ้าแต่เว็นพู้นล่ะปะลุงเอ้ยแต่ ห้าโมงแลงพู้นแหละมานอนเฝ้าพ่อ หาก็กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วแล้วก็นอนปะลุงเอ้ย
หลังจากที่ปลดสะเลสะโลมแล้วเนาะปะลุงปลดสะโลมแล้วเราก็สิได้ไปเฮ็ดเวียก
บ่ได้ไปไสดอกปะลุง ยังเลือดบ่ในหมอนน่ะ
แม่น เราก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพู้นแหล้ว งานแจกข้าวน้องชายไป
ไปเพื่อนไปหยังกันหั้นแหละปะลุง
หรือว่าล้มงัวปะลุงเอ้ยเพิ่นสิล้มงัว
บ่อนป้าบ่ได้แล้วคันบ่อนป้าได้ก็บ่ไปดอกป้าหมู่
ถ้าบ่อนอื่นปะลุงเอ้ยบ่อนอื่นเราก็สิอาจสิบ่ได้ไปเนาะแต่นี่มันเป็นน้องชายเราแท้ๆถ้าบ่ไปก็บ่คือเพราะว่าส่ำเรือนเดียวกันเนาะยาย
เฮือนเดียวกันนี่แหละ
ส่ำเรือนเดียวกันเลย
น้องพ่อคิงๆก็แจกหลาน
หลานคิงๆหรือว่าน้องชายคิงๆ บอกขวัญเองปะลุงเอ้ย รอให้สะโลม เบิดปะลุง สังเกตสะโลมยังหลายอยู่พู้น เพื่อสิเบิด
ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงพุ่นล่ะ
จักจักโมงแล้วอันนี้ก็ ประมาณสองทุ่มบ่เดี๋ยวนี้ ประมาณทุ่มสองทุ่มนั่นแหละ
นั่นละพอดี
สิอยู่สองทุ่ม
บ่าวขวัญก็ให้น้องมวยมื้อตอนค่ำปะลุงเอ้ย ให้เพิ่นไปจอบปูเนาะเพราะว่า
ปู่เพิ่นมาแหละเนาะในบ้านก็เลยขึ้นไปเล่นนำเพิ่น
แม่น
ว่าสิเอาบ่าวขวัญขึ้นไปนำผัดเพิ่นผัด
ปู่เพิ่นมา ใส่สโลม
ใส่สโลม
ปู่เพิ่นมาก็เลยก็เลยสิไปหาเพิ่นปีใหม่ปะลุงไปเล่น พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปก่อนแล้วปะลุงเอ้ย
ไปก่อนเลยถือ เอ็ม พี สาม หน่อยไปก่อนเลย หมอลำหน่อยเชียงเลย
โอ้ เมื่อยปะลุงเอ้ย
น้องมวยก็บ่ได้ไปเห็นฮอดงาน เฮือนแจกเฮือนหยังปะลุงเอ้ย
หมอเพิ่นก็ให้เราปลดเองเนาะ ปลดสโลมเอง
สงสารบักหลาเด้นอน
นอนเผาพ่อ
<laughs> เป็นตาซังแท้ๆเฮ็ดหูดังจะวออยู่
อ้อ
เพิ่นมาเผาพ่อเพิ่นไปแล้วเนาะ เจ้าที่แล้วน้องหมวย
สิบ
รอไปเรื่อยๆปะลุงเอ้ย ยายกับผู้
หิวนอนตลอดมือ
สังเกต ลูกกับแม่อันนี้แม่อันนี้ลูก
เฒ่าส่ำกันเลย
โอ้ยบอกไปที่เจ้าก็ได้
บ่าวขวัญ <laughs> บ่าวขวัญก็เฒ่าส่ำแม่
จ่อยสำคัญก็บ่ว่าเฒ่าสำคัญว่าซั่น
<laughs>
ว่าว่าข้อยเฒ่า
เผลอๆแม่หนุ่มกว่า
พูด พอมาฮอดนี้ปะลุง บ่ควรก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วก็จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ย
สบายด
เสียงก็เฮาบ่ค่อยสีบายจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ปะลุงเอ้ยกดติดตามช่องบ่ควรแล้วก็น้องวาคิมปะลุง น้องวาคิมตัวน้อยๆแล้วก็พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยสบายดี